ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตนะครับโปรแกรม ของโรงน้ำแข็งบริษัท พี วี ไอ จำกัดนะครับ ก็เริ่มต้นตอนนี้นะครับก็คือในส่วนของ Back Office นะครับ ก็ ดำเนินการแล้วนะครับ ก็ ผ่านตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็ slash manager นะครับ อันนี้จะจะ part หนึ่งเนี่ยจะเริ่มทำในส่วนของ ตัว Back Office ก่อนนะครับ ก็คือหน้าจัดการก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ User กับรหัสผ่านเข้าไปนะครับ ก็นี่นะครับ ตรงพอเข้ามาหน้าแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Demo อ่า Demo กราฟ ให้เห็นก่อนนะครับ อันนี้ยังยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ นี่นะครับยังยังเอาขึ้นมายังยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าในส่วนที่ทำไปแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ก็นี่นะครับ ผมใช้ user นี้เข้ามานะครับ ก็จะเป็น user นี้พร้อมกับ logout ถ้าเกิดกดตรงนี้ก็จะ ออกจากระบบนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ อ่า พวกนี้จะเอาเป็นฟังก์ชันมาให้มาให้ชมเฉยๆนะครับ จะจะยังไม่ได้เรียกใช้งานนะครับ ที่เสร็จไปแล้วก็จะมีข้อมูลหลักนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของอสินค้าและอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ก็คือเพิ่มได้ ครับก็ดำเนินการเพิ่ม สมมติว่าผมเพิ่ม หมวดหมู่สินค้า ผมเพิ่มไปนะครับ ผมเพิ่มหน่วยนะครับ ถังผมเพิ่มถังน้ำแข็งนะครับผมเพิ่มถังน้ำแข็ง นี่ครับอันตรงนี้ก็ใส่ราคาขายได้นะครับ หากหากต้องขายหรือว่า ราคาเช่าตรงนี้ก็จะเอาไปคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนการตั้งค่าไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะครับ ถ้าไม่มีรูปก็ยังยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่พออัปเดตเสร็จมันก็จะมีแจ้งเตือนบันทึกเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ หากเราใส่ถังน้ำแข็งลงไปก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอารูปถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งเอาสักอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอารูปนี้นะครับ ขอขอขออนุญาตเจ้าของรูปนะครับ อ่าเอารูปที่มันไม่มี อ่าไม่มีนี่อ่ะ ผม ยกขึ้นมา อ่าถ้าถ้ามีรูปแล้วก็ใส่ลงไปได้นะครับ ขออนุญาตเจ้าของรูปนะครับ เดี๋ยวทำ demo ให้ดูนะครับ ใส่ลงไป หรือเราจะใส่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะบันทึกเสร็จนะครับ พอบันทึกเสร็จเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้ว เราก็กดกลับนี่ครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วในส่วนของการบันทึกข้อมูลสินค้าและอุปกรณ์ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปทำต่อในส่วนของสต็อกต่อไปนะครับ ก็คือเราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลลูกค้านะครับ ขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลลูกค้าก็เหมือนกันครับผม นายสมศักดิ์ สมศักดิ์ สมมตินะครับ บันทึกไป ปุ๊บขึ้นมาข้อมูลลูกค้า พอบันทึกชื่อนายสมศักดิ์ไปแล้วก็จะมีแบบฟอร์มว่าลูกค้าคนนี้อยู่สาขาไหน ที่อยู่อะไรอะไรเงี้ยครับ เราก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เรา รายการลูกค้าสาขามีที่ไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็นยิบย่อยเดี๋ยวผมจะ present อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลำดับนี้ก็ทำให้ดูนะครับว่ามันสามารถเพิ่มลูกค้าในส่วนของนี้ได้นะครับ ลูกค้าในที่นี้ก็คือว่าอาจจะเป็นเราไปส่งกับเซเว่น สมมตินะครับเซเว่น เซเว่นปุ๊บขึ้นมาเนี่ยอ่าในเซเว่นขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นอ่าเซเว่น เซเว่นอ่าสาขาที่หนึ่ง เนี่ยครับ ผมว่าเราเราส่งให้กับเอเย่นรายนี้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เซเว่นตรงนี้ไป แล้วก็ที่อยู่เราก็ใส่กรอกลงไปนะครับ อ่าผมใส่ขีดละไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเคเบอร์โทร อ่าผมใส่ไปก่อนนะครับอีเมลอะไรเราก็ใส่ไปได้นะครับที่อยู่เบอร์เลขที่ผู้เสียภาษีอะไร พอใส่เสร็จก็บันทึกนี่ครับอ่าเซเว่นรายนี้ก็จะมีสาขาที่หนึ่งโผล่ขึ้นมาแหละถ้าเกิดเราไปส่งให้เซเว่นประจำนะครับเซเว่นมีสาขาไหนบ้างเราก็ add ลงไปเป็นยิบย่อยลงไปอีกได้หลายๆสาขานะครับอ่าเซเว่นสาขาที่สอง อืม ผมใส่ปุ๊บเข้าไป นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนบันทึกข้อมูลลูกค้าลงไปนะครับในเอเย่นของ รายนี้นะครับอ่าทีนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นลูกค้ารายที่หนึ่งถ้าเกิดเพิ่มรายอื่นก็บันทึกลงไปนะครับ ร้านอาหาร อันนี้ผมทดสอบให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่าร้านอาหารอ่าร้านอาหารร้านอาหารป้า สมหวังสมมุตินะครับ อ่าปึ๊บขึ้นมา อ่าเนี่ยก็ป้าสมหวังก็ขึ้นมาในในในหมวดหมู่ของร้านอาหารของเอเย่นรายร้านอาหารร้านนี้อาจจะเป็นชื่อร้านอาหารอะไรนะครับอันนี้เป็น demo ที่ผมทำให้ดูนะครับ นะครับนี่คือตรงนี้นะครับก็ต่อไปก็เป็นผู้ผู้จัดจำหน่ายผู้จัดจำหน่ายนี่จะเป็นอ่า ข้อมูลซัพพลายเออร์นะครับที่เราไปรับมานะครับเป็นอาจจะเป็นพวกสินค้าอื่นๆนะครับที่ ที่อาจจะไม่ใช่พวกน้ำแข็งที่เราผลิตเอาไปเงี้ยครับเราก็กรอกลงไปแล้วก็บันทึก ปึ๊บเข้าไป นะครับตรงนี้ก็จะไปไปเป็นในส่วนของ ข้อมูลให้ให้เป็นทางเลือกให้ให้เป็นตัวเลือกอ่าให้เป็นตัวเลือกในส่วนของอ่าจัดซื้อ อ่าจัดซื้อหรือว่านำสินค้าเข้าสต็อกในครั้งต่อไปนะครับตัวนี้นะแล้วก็สาขาองค์กรตัวนี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับว่า อ่า อ่าสาขาไหนบ้างแล้วนะครับสาขานางรอง ผมเพิ่มให้นางรองนะครับชื่อที่อยู่อะไรผมขีดล่าไปก่อนนะครับ เบอร์โทร อันนี้ก็เพิ่มลงไปก่อนนะครับ อ่า ผมเพิ่มไปปุ๊บ นี่นะครับ อ่า นี้ก็แก้ไขได้นะครับ อาจจะเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า นี่ครับ อ่า นั่งรอง อาจจะเป็น สำนัก อันนี้ก็คือเหมือนเราตั้งค่าในส่วนของข้อมูลหลักของเรานะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปก็เป็นข้อมูลพนักงานนะครับ ตรงนี้ก็ไปเพิ่มได้เลยนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ ตำแหน่งอะไร ทดสอบ ผมเพิ่มให้ดูนะครับ เบอร์โทรอะไรยังไง ขีดละ อันนี้ก็สำคัญนะครับ จะเป็นสาขาที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ เพิ่มไปในในในหน้าเมนูเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมาเป็นตัวเลือกตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกสาขานางรอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพนักงานขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ user ก็เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สมมุตินะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเพศชาย แล้วก็ติ๊กลงไปนะครับ อีเมลอะไรกรอกลงไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็เป็นเปิดการใช้งาน เปิดการเข้าใช้งานเลยไหมก็เปิดการใช้งาน พนักงานคนนี้มีรายวันหรือรายเดือนนะครับ เงินค่าจ้างเท่าไหร่ สามร้อย บาทต่อวัน สมมุตินะครับ ผมก็บันทึกตรงนี้ถ้ามีรูปเราก็ใส่ลงไปนะครับ รูป ใส่ลงไปเหมือน เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้รูปมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่รูป user สมมติว่าผมใส่รูปคนนี้ลงไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ รูป บันทึกเสร็จก็จะเป็นรูปของคนนี้นะครับ แต่นี้มันเป็นภาพที่เป็น พี เอ็น จี ที่อาจจะ มีเป็นภาพเสียนะครับ ผมเทสไปด้วยเลยนะครับ นี่ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เทสไปพร้อมอาจจะเจอบั๊กเจออะไรนะครับ อ่า นี่ รูปมันไม่ขึ้น อ่า แสดงว่าเขายังไม่เปิดล็อกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่รูปทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เราก็กรอกไปก่อนนะครับ นี่ก็จะได้ user ขึ้นมาแหละนะครับ user ก็จะเป็นรหัสผ่านของคนนี้นะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ให้เพิ่ม สามารถเพิ่มไปก่อนได้นะครับ การเข้าใช้งานก็ ไอ้ตรงนี้มันจะบันทึก การเข้าใช้งานแต่ละครั้งของแต่ละคนนะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตั้งค่าการนับน้ำแข็ง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนการเพิ่มเครื่องจักรลงไปนะครับ อันนี้ผมจะ อันนี้เดี๋ยวผมหยุด หยุด หยุดไปก่อน นะครับ เดี๋ยวนี้ผมลบ ลบไปก่อนนะครับ ยังไม่มีเครื่องจักรนะครับ ตรงนี้ก็จะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ perfect เลยตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับ ให้เราสามารถตั้งค่าพวกเครื่องผลิตอะไรได้ก่อนนะครับ อันนี้อาจจะมีการแก้ไขนะครับ ตาม requirement ลูกค้า อาจจะไม่ได้ใช้งานส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไปก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องจักร เครื่องจักรตัวนี้ก็เหมือนการเพิ่มเครื่องแหละครับ เหมือนการเพิ่มเครื่องลงไปว่าเออมีกี่เครื่องใน ในบริษัท มีกี่เครื่องนะครับ เพิ่มให้ดูนะครับ อันนี้เป็นประเภทน้ำแข็งนะครับ เราก็เพิ่มต้องไปเพิ่มประเภทน้ำแข็งก่อน หาเพิ่มเครื่องจักรนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หาประเภทน้ำแข็งยังไม่เพิ่ม ประเภทน้ำแข็ง โอเค ตรงนี้โปรแกรมเมอร์น่าจะกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ส่วนนี้แล้วนะครับ สินค้าและอุปกรณ์ ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลผู้จำหน่าย ข้อมูลสาขาและองค์กร ข้อมูลพนักงานนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นจะเป็นข้อมูลรถนะครับ ข้อมูลรถนี่ก็ดำเนินการเพิ่มได้เลยนะครับ คนขับนี่ก็จะลิงก์มาจากที่ผมเพิ่มเมื่อกี้นะครับ เด็กรถใครบ้างอะไรยังไง ก็เพิ่ม เป็นรถอะไร เป็นรถกระบะ เบอร์รถหนึ่งห้า เปิดการใช้งานรุ่นรถ อ่าโตโยต้าแล้วกัน โอเค ทะเบียนรถ ก็ อ่าทะเบียนรถ ตั้งค่าจำนวนน้ำแข็งในการบรรจุ ผมตั้งเป็น แปดสิบ ถุง สมมุตินะครับ แปดสิบ ถุง จำนวนแถวมี ห้า แถว สมมุตินะครับ ใช้แก๊สนะครับบันทึก ก็คือข้อมูลรถ ก็จะได้มาแล้วหนึ่งคันนะครับ อันนี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนการจำนวนแถวเนี่ยมันก็จะคำนวณออกมาว่าเออมันมีห้าแถวมันก็จะแบ่งออกเป็น แปดสิบ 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 เป็นห้าแถวนะครับ ตรงนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อมูลโปรไฟล์ยังไม่เสร็จอ่า setting ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ standard ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับสำหรับ part นี้ก็ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงอัปเดตอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะส่งให้กับทางคุณโอได้พิจารณานะครับ ว่าจะต้องมีการปรับแก้อะไรหรือว่ายังไงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็โปรแกรมมันจะยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ส่งตาม part ตามแผนงานที่วางไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ